ครั้งแรกของไทยกับรถบัสไฟฟ้าไร้คนขับ วิ่งทดสอบจริงแล้วจะเป็นอย่างไร วิ่งแล้วปลอดภัยหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้พาไปลองกันครับ โยสวัสดีครับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับตามมาดูนะครับกับรถบัสไฟฟ้าที่ใช้พลังงานสะอาดซึ่งเขาใช้เทคโนโลยีอัตโนมัติ driving หรือไร้คนขับนะครับซึ่งตอนนี้เขาเปิดทดสอบนะฮะวิ่งจริงแล้วนะครับพาทัวร์รอบอุทยานเมืองเก่าในอยุธยานะครับโอ้โหต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไปเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงหน้าบึงพระรามกันแล้วนะสังเกตง่ายๆนะครับจะมีรถที่เป็นไอคอนประจำจังหวัดอยุธยานะครับก็คือเจ้าตัวสามล้อมิดเจ็ตคันนี้นะครับนี่นะฮะโอ้โหเป็นสามล้อนะครับแล้วก็ทำเป็นเหมือนสองแถวนะแม่น่าจะทำเป็นไฟฟ้าให้หมดนะน่าจะเจ๋งนะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่พลังงานไฟฟ้านะมันสามารถต่อยอดนะครับไปถึงเรื่องของรถที่เป็นไร้คนขับนะเพราะจริงๆรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเปรียบเสมือนแพลตฟอร์มที่เคลื่อนที่ได้นะพูดง่ายๆมันก็คืออารมณ์สมาร์ทโฟนวิ่งได้นี่เองนะครับซึ่งเขาบอกว่าเจ้าตัวรถคันนี้นะฮะมันเป็นรถที่มีอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วนะฮะเป็นบัสไฟฟ้าแล้วเอามาต่อยอดครับก็คือเพิ่มระบบนะอัตโนมัติ driving เข้าไปนะครับซึ่งบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันน่าสนใจมากโอ้โหนั่นไงเห็นเราเห็นแล้วไปดูตัวจริงเลยดีกว่าโอ้โหตื่นเต้น นี่ไงครับเจ้าตัวรถบัสไฟฟ้าที่เป็นรถไร้คนขับนะโอ้โหนี่รถของ Next นะครับตัวนี้นะเป็นบัสไฟฟ้ารุ่น Steam X นะครับซึ่งเราไปเคยไปรีวิวไปแล้วนะตัวนี้เป็นบัสนะขนาด เจ็ดจุดสาม เมตรนะครับซึ่งรองรับที่นั่งได้ทั้งหมด ยี่สิบ ที่นั่งบวกคนขับนะเป็นอีกหนึ่งนะครับนี่ตัวคันนี้นะ เจ็ดจุดสาม เมตรนะฮะซึ่งต้องบอกว่ามาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมนะขนาด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์หลังนะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์วิ่งได้ต่อหนึ่งการชาร์จน่าจะประมาณร้อยกว่าโลนะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โลนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยเอามาติดระบบเนี่ยฮะมีอุปกรณ์อุปกรณ์โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองนั่งกันดูก่อนนะครับว่าการนั่งรถพาชมอุทยานแบบอัตโนมัติ driving นะครับไร้คนขับเนี่ยมันให้ความรู้สึกยังไงตื่นเต้นหรือเปล่านะครับโอเคป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปทัวร์กันดีกว่านะฮะ นี่เปิดประตูแล้วนะครับซึ่งตัวรถบัสนะฮะจะมีการนะครับแบ่งจุดจอดนะฮะเป็นสี่สถานีด้วยกันนะครับใน bus stop นะฮะมีสี่ที่นะครับซึ่งแต่ละที่นะนี่เราเริ่มต้นที่บึงพระรามนะครับแล้วก็ไปวัดลาดบูรณะวัดโพงนะซึ่งแต่ละจุดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทยนะครับตอนเราเรียนสังคมเนี่ยไม่ตั้งใจนะผมเนี่ยนะฮะนี่เรามาดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับไปลุย โอ้ตอนนี้เราขึ้นมาในรถบัสไร้คนขับแล้วเอ้าพี่สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วพี่มานั่งทำไมไร้คนขับอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ เอ้าเขาบอกว่าคันนี้เป็นรถบัสไร้คนขับไอ้ผมคิดว่าขึ้นมาจะไม่เจอมนุษย์เลย
อ่ารถคันนี้จัดอยู่เป็นเลเวลที่สามนะครับ
อ๋อเป็นอัตโนมัติ driving level สาม
ถูกต้องครับ
เลเวลสามคือยังไงครับพี่
ก็คือยังต้องมีอ่า พี เอ็ม นะครับ
อ่าคุณพี่คนนี้
จะต้องครับผมคอยเป็นผู้บังคับการ
อ่า
กรณียามฉุกเฉินเนี่ยพี่เขาจะได้เข้าควบคุมได้นะ
ก็คือพี่เขาต้องอยู่หลังพวงมาลัย
ถูกต้องครับใช่ครับ
เพราะที่จริงเลเวลสามเนี่ยคือเขาเรียกว่ามันสามารถบังคับรถได้แต่อาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันยังไงก็ต้องเข้ามาควบคุม
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือคำว่าอัตโนมัติเลเวลสามเพราะเห็นด้านหลังเขียนว่าทดสอบวิ่ง
ใช่ครับ
อ๋อยิ่งยังทดสอบวิ่งอยู่นะครับโหไอเราก็คิดภาพไปแบบจินตนาการนะยังไม่ถึงยุคนั้นแต่นี่คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะเพราะว่าเป็นเลเวลสาม
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่นะอยากเห็นว่าตอนที่เขาขับนะพี่เอ็มเขาทำยังไงอะไรอยู่บ้างนะครับเราออกเดินทางกันเลยดีกว่านะครับขออนุญาตมางั้นเราเดินทางกัน ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในช่วงที่ลองตัวรถนะครับขับขี่แบบไร้คนขับหรือขับอัตโนมัตินะครับซึ่งตอนนี้นะเราจะเห็นว่าพอเป็นเลเวลสามนะครับก็คือมันจะเมื่อกี้มันเปลี่ยนเลนเองนะครับแล้วก็ใช้ lane keeping บวก Adaptive Cruise Control ถูกไหมฮะโอ้โหอันนี้ความเร็วเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ๋อเพราะว่ามันเป็นรถขับพาเที่ยวพาชมวิวถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่าคือถ้าดูจากเส้นทางนะครับโอ้นี่มีแผนที่ด้วยอันนี้คือ route เส้นทางที่ต้องบอกว่ามันเป็นแบบว่าเส้นทางประจำถูกไหม
ถูกต้องครับ
พูดง่ายๆก็คือเหมือนสิ่งแวดล้อมปิดคล้ายๆประมาณว่าเอ้ยอยู่ในพื้นที่ที่เดิมๆสิ่งแวดล้อมเดิมๆวิ่งซ้ำเส้นทางเดิมๆเพื่อให้มันเกิดการเรียนรู้
อ่ะ อ่าใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับ ข้อมูลนี้จะเอาไปพัฒนาต่อฮะ
อ่าอันนี้นี่นี่มี route วิ่งนะครับแล้วจอนี้คืออะไรอ่ะพี่
เปรียบเหมือนเป็น เอ ไอ นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าจะ detect สิ่งรอบข้างนะฮะ จะเป็นรถสีฟ้า จะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่กำลังขับเคลื่อนอยู่เป็นสีชมพู
อ่า
ซึ่งเราแยก
อ่า
หรือจะเป็นบุคคลเดินนะฮะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นน่ะมันมีเหมือนกล้อง
ครับ
LiDAR
ถูกต้องครับ
อยู่รอบคันเลยนะทั้งด้านหน้าด้านข้างมุมอันนี้
อัน
LiDAR กี่ตัวพี่
หกตัวครับ
หกตัวแล้วก็คืออันนี้คือมาประมวลผล
ใช่ครับ ก็เหมือนเป็นตาให้กับเรานะฮะ แล้วก็จะประมวลว่าเราสามารถขับรถไปได้ไหม
อ่า
เราจะสังเกตว่าถ้าเป็นเส้นสีเขียวเนี่ย
อ่า
รถก็สามารถวิ่งได้ ถ้าเป็นสีส้มสีแดงเนี่ย
อ่า
รถก็จะเริ่มชะลอตัว
อา
หรืออาจจะต้องห่ยุดเซ็นเซอร์อาจจะจับว่าเรายังไปไม่ได้นะ
ซึ่งหลักการของ LiDAR นะครับต้องบอกว่ามันจะเป็นการยิงคลื่นสะท้อนกลับมาแล้วก็มาพลอตเป็นแผนที่สามมิติถูกไหมครับโอ้โหนี่ก็ถือว่าโอ้โหนี่คือพลอตนะอารมณ์เหมือนจอเทสลาเลยนะดึบดับดึบดับแต่ก็เห็นเป็นรถเนี่ยอะไรกำลังเคลื่อนไหวแบบ
ถูกต้อง ถูกต้องครับครับผม
real time เมื่อกี้นะครับตอนที่เรานั่งมาเนี่ยเราจะเห็นว่าบางจังหวะเนี่ยคือถ้าให้รถมันวิ่งในโหมดอัตโนมัติเนี่ยมีรถจอดรถบัสจอดอยู่เนี่ยขวางเลนที่สองเนี่ยคือมันต้องรอจนกว่าคันนั้นจะออกเลยนะพี่เขาก็เลยต้องบังคับ manual เนาะก็คือเลี้ยวหักออกมานะครับไม่งั้นก็บอกว่าจะติดยาวนะ หลังรถเนี่ยจะอวยพรเอาเปล่าๆนะครับนี่เขาก็ต้องมีบังคับนะฮะแล้วบางจังหวะนะครับที่มันต้องแซงจังหวะรถแบบพลุกพล่านเนี่ยพี่เขาก็ต้องคอยบังคับนะโดยใช้คนก่อนนะครับเพราะว่าระบบเนี่ยมันยังไม่ได้ฉลาดถึงขนาดนั้นนะครับก็คือมันสามารถใช้ในเรียกว่าสภาวะปกตินะครับถ้าสภาวะแบบพลุกพล่านเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาเก็บข้อมูลพอสมควรนะครับหน้าจอนะครับอ่ะขอดูหน่อยอันนี้หน้าจอพี่บอกเลยนะมันคืออะไรครับพี่
เลือกโหมดสถานีเลือกจากตรงหน้าตรงนี้ได้เลือกของผมเลือกเองได้
อ่าโอเคโอเค อ่าอ่าโอเค
แล้วก็ดูระยะของรถได้ว่าเราไปได้ไหมอะไรได้ไหมมันติดอะไรไหมรถอยู่ในช่องของที่ว่าเรดาร์เขาจับได้หรือเปล่า
อ่า อย่างตอนนี้นะฮะเรามีรถที่จอดชิดซ้ายแล้วมันกินเลนออกมาอย่างเงี้ยก็ต้องแมนนวลนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยยังไม่เจอสไตล์อย่างนี้นะฮะนี่ขนาดพื้นที่ที่บอกว่ารถยังไม่พลาดเขาเรียกพลุกพล่านน้อยหรือเจอเหตุการณ์เนี่ยถ้าเป็นอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหต้องเก็บข้อมูลบานเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โหนี่คนที่พัฒนาโปรแกรมนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยผมเห็นพี่มากดอันนี้ก็เหมือนอารมณ์เหมือนปิดเปิดใช่ไหมปิดเปิดระบบอัตโนมัติถูกไหมพี่
อันนี้คือเลือกสถานีคือแบบว่าไป auto จีนแบบว่าสมมติว่าเรากด
อ๋อเลือกสถาน
manual ปุ๊บเราก็กดไปให้จะไปให้ auto เราก็กดที่หน้าจอได้ครับ
อ่าเลือกสถานีแล้วกด auto ว่าจะเข้าสถานี
ใช่ครับ
อ่าบัสไหนอ่าป้ายไหนถูกไหมอ่าก็จะมีจอควบคุมตรงนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะนอกเหนือจาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
LiDAR ที่เราเห็นแล้วเนี่ยมันยังมีกล้องรอบคันนะครับที่ถ่ายอยู่เนี่ยนี่ก็คือใช้ LiDAR บวกกับกล้องไปด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าจริงๆผมว่านะกล้องเนี่ยเปรียบเสมือนตาอ่าส่วน LiDAR เนี่ยผมมองว่าเปรียบเสมือนหูเพราะว่ามันมันมันฟังแล้วก็สะท้อนกลับมาบางทีกล้องอย่างเดียวเนี่ยอย่างตอนที่เทสลาทำเนี่ยบอกเฮ้ยทุกอย่างจะประมวลผลโดยใช้ภาพเนี่ยผมไม่ไม่โอเคนะผมว่าอย่างน้อยมันต้องมีเรดาร์หรือมีถี่คลื่นเพราะว่าการมองทัศนวิสัยบางทีฝนตกอันเนี้ยก็จะทำให้ประมวลผลยากขึ้นถูกไหมพี่
อืม อืม ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่านี่นะครับก็คือใช้ทั้งกล้องและเรดาร์กล้องมีกี่ตัวครับพี่
สี่ตัวนะครับ
สี่ตัว
มีด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายแล้วก็ภายในรถด้วยฮะ
อ่า อ๋อภายในรถด้วยอ๋อเพราะเมื่อกี้มีจอให้ดูด้วย
ใช่ครับ มอนิเตอร์ถูกต้องครับ
ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับในการนั่งรถนะอัตโนมัติ driving bus นะครับโอ้โห นี่นะครับจอเฮ้ยมันขึ้นรูปอะไรวะพี่เนี่ยเนี่ยเฮ้ยช้าง
ใช่ครับ
ช้าง <laughs> พอมาเที่ยวอุทยานนะฮะจะมีช้างอ๋อนี่ detect ขึ้นเป็นช้างกำลังเคลื่อนที่เลยอันนี้คือมันยิงแล้วก็ประมวลผลมาเป็นเห็นเป็นช้างเลย
ใช่ครับ
โอ้โห โหเป็นช้างแบบ top view นะฮะมองจากด้านบนลงไปแล้วถ้าเกิดมัน detect แล้วเจออย่างอื่นแล้วเรามองไม่เห็นนะพี่อันนี้หลอนไหมพี่ เคยเจอไหมพี่อันนี้อาจจะไปรอออกรายการ
<laughs>
The Ghost ได้
ครับผม
<laughs> อ่ายังไม่เคยใช่ไหมพี่ยังไม่
เส้นนี้ยังยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยนะฮะอ่า
ครับผม
detect ช้างก็ยังดีนะ ก่อนอื่นนะครับต้องแนะนำนะครับนี่คือหัวหน้าโครงการนะครับอาจารย์ยศพงศ์นะผมเรียกอาจารย์ต้นนะครับต้องบอกว่าอาจารย์นี่ดูแลเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าโหต้องบอกว่าเป็นกลุ่มแรกๆเลยที่ผลักดันเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะปัจจุบันนะอาจารย์ก็เป็นอดีตนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าแห่งประเทศไทยและเป็นแบบกิตติมศักดิ์เลยก็ยังได้อยู่ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ ครับครับยังช่วยกันกันอยู่ครับ
ยัง อ่าและเป็นอาจารย์เป็นหัวหน้าสถาบันมูฟด้วยนะครับโอ้โห
ครับ ครับผมศูนย์วิจัยมูฟ
โอ้โห
ครับ
ศูนย์วิจัยมูฟนะครับที่ต้องบอกว่าผลักดันแล้วโครงการนี้ก็เป็นโครงการของอาจารย์ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับภายใต้ศูนย์วิจัย มูฟ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
โหน่าสนใจมากเลยนะเพราะวันนี้เราพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้านะครับวันนี้มันต่อยอดเป็นรถไร้คนขับได้ผมถามคำถามแรกเลยอาจารย์คือวันนี้ผมมาดูรถบัสแล้วผมเฮ้ยนี่มันรถบัสของเน็กที่ผมเคยไปรีวิวนั่นหมายว่าเราซื้อรถบัสไฟฟ้าแล้วเอามาใส่อุปกรณ์เสริมได้เหรอครับอาจารย์ไร้คนขับ
เอ่อเดี๋ยวเรางี้คือภาพรวมโครงการก่อนก็เป็นโครงการที่เรา
อ่าครับอาจารย์
ที่เราได้รับทุนนะครับจากเรียกว่ากทปสนะครับเป็นกองทุนที่อยู่ใต้กสทชรู้จักกสทชนะครับ
อ่า อ่าอ๋อก็คือคนที่ให้บริการพวกเครือข่ายสัญญาณสื่อสารต่างๆ
ใช่ ดูแลกำกับพวก
อ่าดูแลกำกับอ่าการสื่อสาร
พวกนี้นะครับ ครับเขาก็ออกโจทย์ว่าให้เราเนี่ยพัฒนาตัวรถบัสอัตโนมัติขับขี่อัตโนมัติระดับสามขึ้นแล้วก็วิ่งรอบบึงพระรามตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของโครงการ
อ๋อโจทย์คือต้องเป็นระดับสามขึ้นไป
อ่าระดับสามครับคุณต้องมีการเชื่อมต่อสัญญาณ ห้าจี นะครับคืออย่างเช่นเวลาเรียกรถเนี่ยเราก็จะใช้แอปพลิเคชันนะครับในการที่จะเรียกรถเราก็จะรู้ว่ารถเนี่ยจอดที่จุดไหนอยู่ตรงไหนด้วยนะครับ
โอ้โหนี่ก็ถือว่าเอ้ยพอมันเป็นรถที่มันเกี่ยวกับเรื่องของอัตโนมัติเนี่ยมันเกี่ยวข้องเรื่องเครื่องมือสื่อสาร
ใช่
มันไม่ใช่คือรถใช้พลังงานไฟฟ้านะโอ้โหหลายคนบอกรถไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวก็เบื่อมันมันก็เลิกไปมันเป็นแค่แฟชั่นแต่วันนี้มันกลายเป็นแพลตฟอร์มไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ev เนี่ยก็จะเอ่อเป็นแพลตฟอร์มพื้นฐานต่อยอดเป็นบางทีบอก เอ วี
อ่าเอ
นะ
วี เอ วี ย้ำอัตโนมัติ Vehicle นะฮะเดี๋ยวหูผึ่ง
Vehicle อ่า หรือหรือเป็นใช่หรือเป็น ซี เอ วี
อ่า
Connected
Connected
Autonomous Vehicle อ่าก็คือมีเชื่อมต่อด้วยแล้วมีระบบอัตโนมัติ
อ๋อมันต้องมีการเชื่อมต่อ เอ๊ะแล้วทีนี้อาจารย์พออาจารย์บอกว่ามันต้องมี connected เนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์อย่างอื่นเชื่อมต่ออะไรบ้างครับอาจารย์ที่ต้องเพิ่มมาในรถคันนี้อาจารย์
ครับคือต้องอธิบายจากภายนอกรถก่อนละกันนะครับเราจะเห็นที่มีเป็น
อ่าอ่าครับ
LiDAR ที่เป็นขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาเรียก LiDAR นะไม่ใช่เรดาร์
อ๋อ ครับ อ่า LiDAR ครับผม
LiDAR เนี่ยในคันนี้เราติดตั้งทั้งหมดหกตัวด้วยกันด้านหน้าสองนะครับด้านบนเนี่ยเอ่อสองแล้วก็ด้านข้างอีกสองก็เป็นหกแล้วก็มีเรดาร์นะเรดาร์ก็อีกอันหนึ่งนะครับเรดาร์ก็อยู่ข้างหน้าด้วย
อ่า ครับ ครับ อ่า อ๋อเรดาร์อีกอันหนึ่ง อ่ายิงความถี่ข้างหน้า
ใช่ นะครับ
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยตัว LiDAR เนี่ยเหมือนกล้องนะครับแต่ว่ามีความละเอียดสูงกว่าเพื่อที่จะทำให้เห็นพูดง่ายเหมือนกับตาเรา
เหมือนตาเหมือนหูรถอ่าที่เพื่อจะใช้ในการรับรู้แล้วก็ประเมินผล
ใช่ใช่ ครับผม ใช่ครับทีนี้เนี่ยในระดับศูนย์เนี่ยคือไม่มีระบบอัตโนมัติเลย
อ่าอ่า
ถูกไหมครับระดับหนึ่งเนี่ยก็คือเริ่มมีตัวช่วยคนขับแล้ว
Adaptive Cruise อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อ่าใช่ก็อาจจะเป็นเรื่องของ foot off บางทีใช้เขา foot off เลยอ่า
อ่า foot off เอาเท้าออกอ่า
foot off นะเอาเท้าออกพอเป็นระดับสองมาปุ๊บเนี่ยก็เป็น hand off อ่า steering wheel เนี่ยก็เริ่มขับได้เองละ
อ่า อ๋อปล่อยมือได้บ้าง
ปล่อยมือได้ไหมที่เราวิ่งไปบนบนอ่าบนถนนได้
อ่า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 ครับ ครับ ครับ
พอเป็นระดับสามเนี่ยเออเขาเรียกว่า eye off
Eye off
ก็คือเท้าเนี่ยไปละมือไปละแล้วก็ eye off ก็คือไม่ต้องมองละ
อ๋อละสายตาได้โอ
อ่าใช่พอเป็นระดับสี่เนี่ยเขาก็บอกว่า
้
mind off คือคนขับเนี่ยไม่เกี่ยวละเป็นเรื่องของรถทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็พอเป็นระดับห้าเนี่ย
อ่า
body off ก็คือไร้คนขับจริงๆคือต้องไม่มีคนขับเลย
โอ้โห
นะครับ
ซึ่งวันนี้เรายังอยู่เลเวลสาม
ในระดับสามเพราะฉะนั้นในระดับสามเนี่ยเนื่องจากว่าเราคนขับยังต้องมีส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหมครับแต่ว่าในการทำเนี่ยเขาก็จะมีการทำแผนที่ก่อนเป็นแผนที่ที่มีความละเอียดสูงก็คือก่อนที่รถคันนี้จะวิ่งนะก็จะมีทีมเนี่ยมาทำแผนที่ใช้
อ่า ใช่ครับ อ๋อ
LiDAR เนี่ยแล้วก็ทำแผนที่รอบบึงพระรามเพื่อให้เห็นมิติทั้งหมดเลยของรถคันนี้
ใช่เพราะว่าหลักการ LiDAR มันคือยิงแล้วไปพดแผนที่สามมิติ
ใช่นะครับเราจะเห็นแผนที่รถคันนี้ก็จะทำแผนที่ไว้ก่อนก็คือพูดง่ายคือเหมือนมีสมองไว้ก่อนคิดไว้ก่อนนะครับเหมือนคนขับที่ขับเคยขับรถมาแล้วแล้วก็จำเส้นทางตรงนี้ได้ก่อน
โอ้ อ่ะ ครับครับ อืม อ่าเหมือนสอนเขา
ใช่สอนครับ
ว่าเฮ้ยนี่วิ่งนี่มันก็เลยเป็นเหตุผลที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยมันเลือกในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ที่มันควบคุมได้พื้นที่ที่แบบว่ามันไม่คับข้างหรือเปล่าครับที่มันรอบนึงพระรามนี่
อ่า โอ้ จริงๆข้างนะ
คับข้างแต่ผมว่าก็คับข้างอยู่นะ
จริงๆครับข้างแต่ว่าต้องเรียกว่าทางโจทย์ทางกสทชเนี่ยเขาอยากให้เป็นพื้นที่อุทยานพื้นที่ท่องเที่ยว
อ่าเที่ยวเที่ยว
นะครับแล้วก็นำอ่านำท่องเที่ยวด้วยนะครับเพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวทีนี้เนี่ยเอ่อการก็ต้องมีการถึงต้องมีการทำแผนที่ก่อน
อ่าครับ เพราะ อ่าพอทำแผนที่เพราะว่าเราก็เลยมีติดอุปกรณ์เมื่อกี้อ่ะเพื่อมาสังเกตแล้วทีเนี้ยพอมันสังเกตการอ่าฟังมีตามีหูแล้วอะไรคือการประมวลผลที่เอามาทำแผนที่ครับอาจารย์
ครับ อ่ะ ทีนี้มันก็จะมีตัวโปรแกรมนะครับโปรแกรมเนี่ยเอ่อตอนนี้มันก็จะมีเขาเรียกโปรแกรมที่มันเป็น
อ่าอ่า
Open Platform ชื่อ AutoWare ทีมงานก็ไปพัฒนาร่วมกับบริษัทในไทยแล้วก็สั่งช่วยกันกับบริษัทที่มีความชำนาญด้วยเพื่อที่จะ
ครับ Autoware ครับ
fine tune ในระบบนี้ให้ดีขึ้น
อ่า
นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะไปควบคุมในการขับนะ
อื
ถ้าจะเห็นได้ว่ารถ
ม
Next เนี่ยเขาเขาขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าที่คันเร่งแต่ว่าตัวพวงมาลัยกับเบรกเนี่ยไม่มีระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำระบบเขาเรียกว่า
อ๋อ
drive by wire
Drive by wire
อ่าก็คือผมสั่งการแล้วผมอยากให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันก็จะมีตัวมอเตอร์อยู่ที่ตรงพวงมาลัย
อ่า อ่า อ๋
นะครับแล้วก็ที่เบรกเนี่ยก็จะมีตัวที่สั่งการให้เบรกได้ส่วนส่วนไอ้คันเร่งเนี่ยมันเป็น
อ
drive by wire อยู่แล้ว
อ่าก็คือมันเป็นสัญญาณไฟฟ้า
ใช่เพราะนั้นก็สั่งการได้เลยเพราะฉะนั้น
อ่า
มันก็สามารถที่จะสั่งการแล้วก็ขับเคลื่อนได้ส่วนระบบอื่นๆก็ไม่ได้ยากมากเปิดแตะบีบแต่หรือว่าเปิดไฟเลี้ยวอะไรพวกนี้ไม่ได้ยาก
อ่า ผมก็เมื่อกี้เดินเข้ามาถึงว่าเห็นนะครับเห็นไอ้ตัวคอมพิวเตอร์อันนี้คือเหมือนสมองประมวลผล
อ่าถูกต้อง
แล้วก็จะมีเหมือนอวัยวะที่เป็นแขนเป็นขาในการไปจับพวงมาลัย
ใช่ครับ
อ่าไปเหยียบคันเร่งคันเหยียบเบรกเมื่อกี้อาจารย์บอกคันเร่งไม่ต้องเหยียบเหยียบแค่เบรก
ใช่ อ่าเบรกเบรกเราก็ไม่ต้องเหยียบ
เหยียบไม่ต้องเหยียบ
เบรกเบรกนี่ก็คือจะ drive by wire ด้วยจะเบรกเบรกเองอ่า
ได้ไปวายเหมือนกันอ๋อเหยียบเองก็คือจะมีอุปกรณ์เข้าไปควบคุม
ใช่เขาเรียก drive by wire ก็เป็นมอเตอร์มาเบรก
โหนี่ก็คือว่าอุปกรณ์พวกนี้ก็คือต้องติดเพิ่ม
ใช่ครับทีนี้เนี่ยตรงนี้มันจะเรียกว่าระดับสามเพราะว่ามันยังมีเงื่อนไขอยู่อย่างเมื่อกี้ที่พูดไปทั้งหมดเอ๊ะเหมือนง่ายนะแต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาเราวิ่งบนถนนจริงเนี่ยสถานการณ์มันบังคับไม่ได้ถูกไหมครับ
ครับ อ่ะ ครับ
บางทีรถก็มาแซงซ้ายวิ่งช้าอ่าตัวนี้ก็ต้องเริ่มมีการประมวลผลสั่งการว่าตอนนี้ต้องชะลอนะต้องวิ่งด้วยความเร็วที่
อ่า
ต่ำกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องเปิดไฟเลี้ยวนะนี่เราสั่งการก็จะมีเงื่อนไขซึ่งในระดับสามเนี่ยเขาถือว่าเป็นอัตโนมัติที่มีเงื่อนไขในการสั่งการได้
ครับครับโอ้ อ่า ครับนี่ต้องบอกว่านี่ขนาดระดับสามนะยังไม่พูดถึงระดับสี่ระดับห้าที่มันต้องยากขึ้นถูกไหมอาจารย์
อ่าถ้าถ้าเป็นระดับสี่ระดับห้าเนี่ยคนจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องละ
อ่ ก็คือเราต้องเชื่อมั่นในมันพอสมควรเพราะเมื่อกี้ผมยังเห็นว่าคนขับเขาก็ต้องเข้าไปควบคุมในบางพื้นที่ที่แบบอ่ะมันคับคั่งหรือแบบเอ้ยคาดการณ์ไม่ได้
ใช่ใช่ อ๋อใช่ อ่ามันจะอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าในพื้นที่ที่เรามาตรงนี้นะครับ
อ่า
มันจะมีพื้นที่ที่มีสี่เลนกับสองเลน
อ่า ใช่
ไอ้สี่เลนเนี่ยมันเวลาที่เรามีรถคันหน้าจอดเขายังเขายังออกเอ่อแซงขวามา
ครับ อืม อ่า
แล้วก็ขับตรงไปได้ใช่ไหมแต่พอเป็นพื้นที่สองเลนอย่างเงี้ยถ้าเราสังเกตในสองเลนเนี่ยนะครับมันจะมีเส้นทึบอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติคันหน้าจอดเนี่ยโดยหลักการเนี่ยเอ่อมันเลี้ยวขวาแซงไม่ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วผิดผิดกฎหมายนะว่าต้องให้คนขับเนี่ยทำหน้าที่นี้คือรถคันนี้ก็จะไม่ไม่พยายามไปเพราะเรากำหนดว่าเลนเขาอยู่เท่านี้
อ่า จะไม่แซงอ่าอ่าแต่จะดึงไม่ได้ อืม
ห้ามออกจากเลนตรงนี้
ครับ
หรืออาจจะให้เกินได้หน่อยแต่ว่าไม่ให้แซงออกจากเลนมันต้องอาจจะต้องดูเรื่องเงื่อนไขของข้อกฎหมายด้วย
โหนี่บอกว่าที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้นะครับนี่คือหัวใจมันสมองของรถนี่คืออยู่ตรงนี้หมดเลย
อ่า ใช่ ใช่ใช่ครับบริเวณนี้ครับก็ทุกอย่างก็จะเชื่อมต่อมาที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมด
โอ้โหนี่ ก็คือรับไอ้ที่นู่นนี่นั่นมาก็คือมาประมวลผลตรงนี้ทีนี้ถามหน่อยครับอาจารย์เพราะว่าเมื่อกี้โอ้โหบอกพอวันเราพูดถึงโครงการเนี่ยหลายคนก็อยากรู้ว่าเนี่ยอย่างการที่เราทำรถไร้คนขับขึ้นมาเนี่ยอย่างคันนี้ต้องถามว่ามันใช้งบในการพัฒนาวิจัยตัวรถออกมาเนี่ยเยอะไหมอาจารย์
ใช่ครับ ตัวงบประมาณจริงก็ประมาณยี่สิบกว่าล้านนะครับ
อ่ายี่สิบกว่าล้าน
อ่าทีนี้ต้องต้องเรียนว่าในโครงการมันมีหลายส่วนนะครับมีเรื่องของการพัฒนารถ
อ่าอ่า ครับ
นะครับพัฒนาระบบนะครับแล้วก็มีเรื่องของการติดตั้งสถานีชาร์จมีอะไรต่างๆ
อ่า อ่าอ่า
ที่ต้องต้องบอกว่าคนก็มักจะถามโอ้ยแล้วอีกหน่อยโอ้โหรถคันนึงแพงขนาดนี้เราบอกว่าจริงๆมันต้องสเกลหลายๆคันขึ้นไประบบเนี้ยมันต้องไปใช้งานกับหลายๆคัน
อ่า เพราะอย่าลืมว่านี่คือคันแรก
ใช่ครับ
มันต้องทำเรื่องโปรแกรมเหมือนเดิมทำโปรแกรมเก็บข้อมูลเก็บ Data อ่าเพราะนี่มันมีอยู่คันเดียวเป็นต้นแบบที่เราวิ่งมาซึ่งอันนี้เห็นว่าอาจารย์วิ่งตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
ใช่ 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 ณตอนนี้ ถูกต้องครับ
อ่าจนถึงวันที่เท่าไหร่นะครับอาจารย์
เราวิ่งกันจนถึงสิ้นเดือนวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับผม
หนึ่งกรกฎาคมนะครับก็คือเป็นการทดสอบวิ่งและเก็บข้อมูลทีนี้ผมถามหน่อยครับพอเวลาเราพูดถึงคำว่าโครงการเนี่ยแสดงว่าสุดท้ายมันก็ต้องมีวันสิ้นสุดไอ้สิ่งที่เราจะได้ออกไปเนี่ยจากการทดสอบรถคันนี้มันคืออะไรบ้างครับอาจารย์
จริงๆส่วนหนึ่งคือคือเมื่อเราได้เงินกองทุนมาเนี่ยนะครับเรามีความตั้งใจนะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตทางกองทุนเนี่ยพวกสถานีชาร์จเราก็คงจะมอบให้กับทางนี้นะครับเมื่อเมื่อสิ้นสุดโครงการ
อ่า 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 อ่า
แล้วก็รวมไปถึงตัวรถบัสด้วยเราก็อยากจะให้อยู่ในพื้นที่ด้วย
อ่า
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องลองคุยกันในพื้นที่ด้วยคือพูดง่ายคือเราก็อยากให้โครงการเนี่ยพอเขาทำแล้วก็เป็นประโยชน์กับพื้นที่ในอนาคต
ครับ อ่า
อันนี้คือในภาพของพื้นที่ที่เรามาทำนะครับแต่ว่าในในมุมของเอ่อการที่เราจะพัฒนาต่อนี่คืออยากจะให้เห็นว่าจริงๆเทคโนโลยี
อ่าครับ
เอ วี เนี่ย
อ่า
นะครับหรือ ซี เอ วี นะ
อ่า ซี เอ วี ครับ
ตอนนี้มันก็กำลังจะเริ่มเข้ามาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ผมก็นึกภาพถึงสมัยก่อนที่ผมเริ่มทำยานยนต์ไฟฟ้านะครับเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วแล้วก็เราก็มีต้นแบบพวก
อ่าครับ
ev เนี่ยทำที่มหาวิทยาลัยอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้ววันนี้มันเป็น commercial ที่เราเห็นใช่ไหม
อ่าเราก็เห็นเริ่มวันนี้เยอะแล้วรถไฟฟ้าเริ่มเข้ามาเยอะ
แต่เมื่อสิบปีแล้วตอนที่ผมเริ่มเนี่ยคนไม่ค่อยเชื่อเลยไม่มีใครเชื่อเรื่อง ev กับผมเลยนะครับไอ ซี เอ วี ก็เหมือนกันวันนี้คนก็บอกเฮ้ยมันอัตโนมัติจริงๆเหรออ่าแล้วบางทีเอ๊ะทำไมไร้คนขับแต่มันยังมีคนขับอยู่บอกอ่ามันเป็นขับขี่อัตโนมัตินะอ่าไร้คนขับมันกำลังจะเป็นเป้าหมายในอนาคต
อ่ ครับอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราก็จะเห็นว่าจริงๆเทคโนโลยีนี้มันเริ่มเข้าใกล้เรามามากขึ้น แล้วเราต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างที่สำคัญคือการเตรียมพร้อมเพราะว่าเรื่องกฎหมายมันยังไม่รองรับ
เรื่องกฎหมายยังเป็นของใหม่เรื่องของการเก็บข้อมูล Database ใครจะเป็นคนถือเพราะว่ามันคือความเป็นส่วนตัวนะอาจารย์ซึ่งนี่มันก็ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาเหมือนกันก็ถือว่าวันนี้อาจารย์ได้คูณจากการวิ่งอ่านได้ตัวรถอาจจะให้เทศบาลในอนาคตอ่าตัวสถานีชาร์จแต่ข้อมูลเนี่ยทางสถาบันก็เอาไปศึกษาเพื่อไปต่อยอดอีกที
อ่า ใช่ ครับผม ถูกต้องก็เป็นสิ่งที่เรามีความตั้งใจว่าเราจะต้องพัฒนาต่อนะครับแล้วก็จริงๆโครงการนี้มันไม่ได้แค่มหาวิทยาลัยทำคนเดียว
อ่า
เราจะเห็นในป้ายข้างหลังเนาะโอ้โหมีชื่อ
อ่า มีชื่อสปอนเซอร์เยอะมาก
เอ่อชื่อชื่อคนที่ทำร่วมกับเราเนี่ยแหละแล้วก็สนับสนุนเราด้วยนะครับแล้วก็เอ่อก็จะเห็นได้ว่าการทำแบบนี้มันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายทำคนเดียวไม่สำเร็จหรอก
อ่าอ่าอ่า อืม
นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเยอะมาก
โอ้โห
นะครับ partner หลักๆก็อย่างเช่นบริษัท ที เค ซี GenServe นะครับ
ครับ
เน็กซ์ พอยท์ เนี่ยก็ช่วย support เราเรื่องเทคนิคตัวรถพอสมควรนะครับทางกองทุนนี่ก็สำคัญอยู่แล้ว
อ่าอ่าครับ ครับ โอ้โห
นะครับทำให้เราขับเคลื่อนได้ทางเทศบาลเนี่ยก็เนี่ยทำให้เราเอ่อสามารถที่จะทำงานในพื้นที่ได้สะดวกด้วยเพราะเป็นเรื่องใหม่นะ
อ่าอ่า
เอ่อคนก็เอ๊ะรถคันนี้คือยังไงตอนเปิดเนี่ยโอ้ทางเทศบาลก็มาร่วมเปิดโครงการกับเราก็ทำให้คนได้เห็นเราก็อยากจะโปรโมตต่อด้วย
อ่าเพราะถือว่าเป็นรถบัสคันแรกที่เป็นไฟฟ้าและการขับเคลื่อนอัตโนมัติเลเวลสามนะครับที่ให้บริการวิ่งจริงแล้ว
ครับผม ครับผม
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะที่พาเที่ยวเมืองโบราณนะโดยใช้รถบัสไฟฟ้าไร้คนขับนะหรืออัตโนมัติ driving bus คันนี้นะครับซึ่งในฐานะวันนี้อาจารย์เป็นหัวหน้าโครงการเนี่ยผมอยากถามว่าเอ้ยถ้าวันนี้โครงการมัน work แล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่าจะต่อยอดอย่างไรในอนาคตข้างหน้าบ้างครับ
จริงๆก็เป็นโครงการเริ่มต้นนะครับแล้วก็มีทีมงานที่ทำเรื่องนี้อยู่หลายคนมากนะครับผมก็ช่วยเป็นพูดง่ายคือทำระบบ
อ่า ครับ
System Integration ให้กับงานนี้นะครับก็มีอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญเราก็เห็นได้ว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเองนะครับแล้วก็บริษัทในประเทศไทยเองเนี่ยก็สามารถที่พัฒนาเทคโนโลยีนี้ได้แล้วก็เราก็น่าจะต่อยอดไปในอนาคตได้ให้เป็นระดับจากระดับสามเนี่ยก็เป็นระดับสี่แล้วก็ระดับห้าจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าพวกเทคโนโลยีนี้มันอาจจะเอ่อมันต้องการคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านพวกระบบเขาเรียก
อืม ครับ อืม อืม
เอ ไอ
อ่า
นะครับพวกเป็น machine learning ด้วย
อ่าไม่
ซึ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นระบบที่จะต้องพัฒนาไปให้สามารถคิดได้เหมือนมนุษย์แต่ถึงเป็นจุดไหนเนี่ยอันนี้ก็มีคำถามที่จะต้องต้องหาคำตอบกันต่อไปนะครับเพียงแต่ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะพัฒนาในประเทศได้นะครับร่วมมือกับนักวิจัยในต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นระบบที่เสถียรและสามารถใช้งานจริงและเป็น
อืม อ๋อ
commercial จริงๆได้ในอนาคต
โอ้โหนะครับนี่ผมหวังว่าจะมีการขยายสายนะไปสายที่หนึ่งสายที่สองสายที่สามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะวันนี้นะเราจะเห็นว่าทางสถาบัน
นะครับ
มูฟ เนี่ยเป็น คนผลักดันโครงการให้มันเกิดขึ้นในการวิ่งจริงนะครับต้องบอกว่าเป็นก้าวแรกของประเทศไทยนะครับในการที่ทำให้รถนะวิ่งอัตโนมัติแบบอย่างแบบไร้คนขับได้ถึงจะเป็นเลเวลสามก็ตามนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะที่พามาทดสอบนั่งรถจริงนะพามาดูระบบนะอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามานะครับโหวันนี้รถยนต์ไฟฟ้านะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นสู่ยุคของรถยนต์ไฟฟ้าไร้คนขับนะครับเพื่อนคิดว่าเฮ้ยกล้าใช้ไหมนะครับสามารถคอมเมนต์กันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ยศพลหรืออาจารย์ต้นนะครับ
ยินดีครับผม
นะหัวหน้าโครงการนะฮะแล้วก็ทางหัวหน้าสถาบัน มูฟ นะที่ผลักดันให้ประเทศไทยนะเป็นการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าต่อยอดสู่รถไร้คนขับอย่างเจ้าตัวรถบัสไฟฟ้าขับเคลื่อนอัตโนมัติคันนี้นะครับไว้ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจนะจะพามาดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ